ทรทด ตามกับมันเลือกได้สองทางครับสทรมีสองแบบสทรทดทางดีกับสทรทลลิงทางเลว ตกลงเราจะเป็นสทรทาวทดหรือทดทล ทด ผมเนี่ยสทรทด อะไรที่ช่วยคนอื่นให้เขาทำหน้าที่ได้ดีเพื่อชาติเนี่ยผมไปช่วยหมดไม่ต้องขอ ท่านผู้มีเกียรติผมช่วยให้คนเป็นปลัดกระทรวงมาหลายคนแล้ว โดยเอาตัวเองเข้าค้ำเนี่ยบอกว่าถ้าเชื่อผมยอมให้คนนี้เป็นปลัด บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ ผมเลือกแต่คนดีๆผมช่วยคนในอธิบดีหลายคนแล้ว ผมบอกว่าผมว่าคนนี้เหมาะเขาเป็นคนดีถ้าคุณเกรงใจผมก็ให้ซะไม่เกรงใจผมระวังวันไหนผมขึ้นสู่อำนาจพวกคุณระวังแล้วกัน ตกลงจะให้หรือไม่ให้ พูดเล่นก็บอกว่าสทรทด บางคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมเป็นสทร เล่าแต่เรื่องตัวเองไม่เอาเรื่องคนอื่นมาเป็นธุระ เอาเรื่องของชาติไปเป็นธุระนั่นแหละดี ท่านผู้มีเกียรติสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในวันนี้กับน้องๆคือโตขึ้นมาตั้งเป้า อยากให้ชีวิตมีค่าทำประโยชน์ ชีวิตที่มีคุณค่า คือการทำชีวิตที่มีความหมาย ทุกๆวัน ชีวิตเราแสนสั้น 2-3 หมื่นวันก็ตาย ไม่ทำอะไรก็ตายทำอะไรก็ตายทำซิดีกว่าไม่ทำ เพราะว่าถ้าเราหยุดชีวิตโดยไม่ทำอะไร มันตายไปแบบ ไร้ค่า เศษ